ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่1เมษายน 2565 ค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีดาวอะไรที่โดดเด่นนะคลิปก็เป็นคลิปที่911นะคะ911นะคะ จากที่ผ่านมาเนี่ยเราวิเคราะห์ดวงดาวว่าดาวอะไรที่โดดเด่นนะเราเห็นชัดๆเลยบนกระดานเนี่ย37 56 1 2 4 1 2 2 4 1 4นะคะแล้วก็8 9 8 0 9 0นะคะอันเนี้ยรออยู่นะแล้วก็กลุ่มลัคนาดวงเมืองดวงโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความโดดเด่นในครั้งนี้ดาวที่เล็งก็5 6เลยอันเนี้ยก็ดูเอาไว้นะเรารออยู่หลายเลขเลยนะคะ5 6เล็งลัคนานะคะอยู่ในเรือนของพระราหูอาจจะมา58หรือ68ก็ยังได้เลยนะเราต้องดูว่าเขาสถิตอยู่ในบ้านใครด้วยนะ อย่างความโดดเด่นของดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเด่นแบบชัดเจนเลยนะคะ ดาวคู่อุบัติเหตุที่โดดเด่นเลยไฟกับลมนะคะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่03ออกเนี่ยน่าจะออกมาทั้งงวด2งวดแล้วล่ะเพราะว่า03เนี่ยกลุ่มลัคนาของน้องแตงโมนะมันเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุมาตั้งแต่เกิดเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะ แค่รอจังหวะเท่านั้นเอง และเรื่องราวแห่งอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยที่ยังมากมายอีกเยอะเลยนะ37เนี่ยจึงโดดเด่นนะคะ ดาวพระอังคารทั้งมหาอุด ไม่ได้มาครั้งเดียวมามากด้วยนะคะ และอุดมเกตดาวพระเสาร์เนี่ยเกษตราธิบดีเพราะนั้นชุดนี้ยังโดดเด่นนะอาจจะ37หรือ87ก็ได้นะเพราะเรารอดาวคู่มิตรอยู่1 5 2 4 3 6 7 8นะคะและก็ดาวชุดตรีเทพ5 7 8นะ5 7 5 8แล้วก็78นะจะสังเกตว่า78เป็นทั้ง ดาวคู่มิตรและก็เป็นทั้งดาวชุดตรีเทพด้วยนะคะ ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นดาวคู่มิตรกับดาวชุดตรีเทพในช่วงนี้ ดาวพระราหูเนี่ยเพิ่งยกย้ายในวันที่30มีนาเพราะนั้นพระราหูเนี่ยย่อมโดดเด่นสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารนะ38ก็อาจจะมาอีกก็ได้นะคะแต่ก็ดาวพระมฤตยูเนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดและดาวพระเกตได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกุ้มกันอยู่ในลัคนาดวงเมืองดวงโลกนะ ก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยนะคะ ส่วน56เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของพระราหูซึ่งพระราหูก็ยกย้ายมาสถิตเป็นเทวีโชคอยู่อย่างเงี้ยเลยนะคะทีนี้ในวันนี้นะเราก็มาดูกันว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีอะไรโดดเด่นนะคะราศีเมษ8 9 8 0 9 0เนี่ยแล้วก็37นะและ56สถิตเรือนราพะนะคะ ราศีพฤษภนะคะ 1 2 2 4 1 4 5 6 3 7 นะคะ ต่อไปราศีมิถุนนะคะ 8 9 8 0 9 0 1 2 2 4 1 4 นะคะ ต่อไปราศีกรกฎนะคะ 2 4 1 4 1 2 8 9 9 0 นะคะ ต่อไปราศีสิงห์นะคะ 5 6 3 7 8 9 8 0 9 0 นะคะ ต่อไปราศีกันนะคะ 1 2 2 4 1 4 นะคะ ต่อไปราศีตุลนะคะ 8 9 3 8 8 0 9 0 5 6 นะคะ ต่อไปราศีพิจิกนะคะ 3 7 5 6 8 9 8 0 9 8 นะคะ ต่อไปราศีธนูนะคะ 5 6 3 7 ต่อไปราศีมังกร 3 7 5 6 8 9 8 0 1 2 2 4 นะคะ ราศีกุม 5 6 8 9 8 0 1 2 2 4 1 5 นะคะ ต่อไปราศีมีน 5 6 3 7 1 2 2 4 แล้วก็ 8 9 8 0 นะคะ อันนี้เอาแบบตรงๆชัดๆ ไม่อย่างนั้นเยอะเลยเพราะว่าดาวจับกันเป็นกระจุก การดูในแต่ละราศีในครั้งนี้เลขจะซ้ำกันอยู่ที่ 8 9 9 0 5 6 3 7 1 2 2 4 1 4 นะคะ เลขจะไม่หนีไปไหนเลยเพราะเลขรวมกันเป็นกระจุก แต่ถ้าเราจะสลับกันเนี่ยเราก็ไปดูชุดตรีเทพแล้วก็ดาวชุดคู่มิตรนะคะ 1 5 2 4 3 6 7 8 แล้วก็ 5 7 5 8 7 8 นะคะ เราก็จะไปเน้นเหมือนครั้งแรกเลยนะในคลิปที่ 910 เลยนะคะค่ะในวันที่ 1 เมษายน 2565 เนี่ยดาวจะเรียงร้อยกันมาอย่างงดงามนะคะ จับให้ดีๆ เอาดาวเด่นๆเลยนะคะ พระอังคารเนี่ยนะเลข 3 นะเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งอุดมเกณฑ์นะคะ พระเสาร์นี่กุมกันอยู่เป็นเกษตราธิบดีนะ พระราหูก็เพิ่งยกย้ายมานะเทวีโชค พระพฤหัสบดีก็กำลังจะยกย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นเนี่ยงดงามมากเลยนะคะ ดู 3 7 5 และก็ 8 ไว้ดีๆนะคะ ค่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะ ถูกรางวัลกันมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ